ผมก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับที่ทางเทศบาลนะครับได้ เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการขยะภายในโรงเรียนนะครับ ซึ่งเป็นแนวนโยบายหลักที่เราอยากจะให้เยาวชนนะครับได้มีวินัยนะครับในการที่จะช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับ แล้วก็ กำจัดขยะแต่ต้นทางนะครับ ถือว่าเราได้มาเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ทำ MOU ร่วมกับทางโรงเรียนนะครับ ที่เราจะนำเอา ถังขยะนะครับ แล้วก็มีบางสิ่งนะครับที่เรานำมาให้โรงเรียนนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกๆนักเรียนนะครับ ได้มีความรู้นะครับในการที่จะแยกขยะนะครับ มีขยะรีไซเคิลแล้วก็ขยะที่สามารถทำลายได้ทำลายไม่ได้นะครับ ก็ถือว่าเรามาเริ่มต้นที่เยาวชนนะครับ ให้บุคคลเหล่านั้นนะครับ ได้มีส่วนร่วมในการที่จะ สร้างสรรค์แล้วก็สืบทอดไปยัง ชุมชนในครอบครัวของตัวเองนะครับ ถือว่าเราได้รับความร่วมมือจากทางท่านผอ.นะครับ ถือว่าเป็นนโยบาย ที่ทางคณะผู้บริหาร และก็ทางเจ้าหน้าที่พนักงานทุกคนนะครับ ได้มีความตั้งใจนะครับ ที่จะให้โรงเรียนนะครับ ได้เข้ามามีส่วนร่วมนะครับ ในการกำจัดขยะในการที่จะดูแลขยะต้นทางนะครับผม
ที่ดีให้กับน้องๆรุ่นต่อไปและโดยเฉพาะโรงเรียนของเรานะคะ ต้องช่วยกันดูแลทำความสะอาด ไม่ทิ้งขยะเรี่ยราดนะคะ คุณครูก็จะภาคภูมิใจ วันนี้นะคะขอโอกาสให้ท่านปลัดเทศบาลนะคะ ใช้เวลานิดนึงช่วงรอท่านนายกนะคะ น้องๆจะเห็นว่ามีรูปแบบของขยะที่เรานำมาวันนี้ จะเชิญชวนแค่ว่าน้องๆจะมอบให้กับ ท่านอาจารย์หรือว่าใครก็ได้นะคะนำไปขายทำเป็นกองทุนไว้ให้กับน้องๆก็ได้นะคะ ถ้าว่าถุงเขียวว่าพ่ออาจารย์ประสานไปเนาะค่ะเนาะอยากเอามาไว้จุดใดอีก เพื่ออยากอำนวยความสะดวกให้กับน้องๆในมันกับสิไปติดอยู่ท้ายรถนะคะเวลารถขยะของเขา แล่นเขามาเก็บปุ๊บ ไมโครชิปจะติดอยู่
โรงเรียนสถานศึกษาในพื้นที่นะครับ ซึ่งในเขตเทศบาลมีอยู่2แห่งก็คือโรงเรียนโพชัยชนูปถัมภ์แล้วก็โรงเรียนเมืองโพชัย ได้มีการจัดทำ MOU นะครับ ช่วยการคัดแยกขยะ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขยะอันตรายวันนี้เราจะมีมาเก็บทุกๆเดือนนะครับ อันที่สองในส่วนของเศษอาหารนะครับ เรามีเรื่องของการ จัดทำขยะเปียกนะครับ ถ้าในส่วนของขยะทั่วไปเราก็จะมีการเก็บขนนะครับไปกำจัดขยะอีกส่วนหนึ่งนะครับเราจะมีการมอบชิป ขยะทั่วไปนะครับเราจะมีการชั่งน้ำหนัก แล้วก็นำไป จำกัดที่ทิ้งขยะของทางเทศบาล นะครับให้เหลือน้อยที่สุดเพราะฉะนั้นจะมีการชั่งน้ำหนักนะครับว่าปริมาณขยะในแต่ละวัน ของแต่ละครัวเรือนของแต่ละสถานที่โดยท่านนายกนะครับ
ในเรื่องของการชั่งน้ำหนักระดับหน่วยงานนะคะเราก็จะให้ท่านผู้อำนวยการนะคะได้พบปะแล้วก็พูดคุยในส่วนของกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนโพธิ์ชัยชนูปถัมภ์ค่ะ
แม่ทราบดีว่าลูกของแม่ร้อน แต่การร้อนในวันนี้คือวันที่ดีในวันข้างหน้า เมื่อสักครู่แม่ได้นำเรียนกับท่านนายกแล้วว่าท่านขาสงสารลูกๆเหลือเกินตากแดดร้อนแบบนี้ทุกวัน ท่านนายกท่านก็เลยบอกว่ามีวิธีแก้ยังไง แม่ก็เลยบอกว่าเป็นความฝันเหลือเกินที่อยากจะทำ เสาขึ้นมาแล้วก็บ้างแบบนี้นะคะเหมือนที่ถนนคนเดินท่านนายกท่านตอบรับท่านบอกว่าสุดยอดเลยผมจะร่วมด้วยเพราะฉะนั้นการตากแดดของลูกในวันนี้จะต้องมีวันสิ้นสุดของการตากแดดนะคะขอให้ลูกๆอดทนนิดนึงนะคะปัญหามีไว้แก้นะคะเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไม่ต้องร้อนแดดอีกแล้วท่านผู้หลักผู้ใหญ่ท่านอยู่ตรงนี้ท่านเอ็นดูท่านเมตตาลูกๆของแม่ที่เป็นเด็กดีนะคะในวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้กำกับนะคะท่านผู้กำกับที่ท่านได้เข้ามาสานฝันในเรื่องของโครงการ1โรงเรียน1โรงพักในที่สุดโรงพักรักโรงเรียนนะคะ และที่สำคัญอีกนอกจากโครงการนี้แล้วก็ยังมีฝ่ายสนับสนุนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคลังความรู้คลังปัญญาของท้องถิ่นและที่สำคัญเป็นคลังพลังศรัทธาท่านสามารถเป็นผู้วิเศษเนรมิตทุกอย่างที่ลูกๆขาดได้อย่างเช่น วันที่ท่านเข้ามาร่วมเป็นสักขีพยานในโครงการโรงพักรักโรงเรียนนะคะได้ขอว่าเอ๊ะทำยังไงลูกๆที่เดินตรวจจะได้มีจักรยานบ้างในวันนี้พวกเราจะปรบมือรับรางวัลนี้ไหมลูก แม่บอกแล้วว่าลูกของแม่ไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ท่านนายกท่านมาสนับสนุนในเรื่องของจักรยานแล้ววันนี้ท่านก็ยังได้นำทีมจากเทศบาลใช่ไหมคะเทศบาลนะคะด้วยการมอบอุปกรณ์นะคะสำหรับการคัดแยกขยะต่อไปขยะตรงนี้ จะไม่มีอีกแล้วนะคะขยะตรงนี้จะไม่มีอีกแล้วและที่สำคัญการที่จะร่วมด้วยช่วยกันในการคัดแยกขยะอันจะเป็นประโยชน์ต่อโรงเรียนเป็นประโยชน์ต่อสังคมเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติสืบไปนะคะเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากในวันนี้เป็นบุญของครอบครัวฟ้าแสดนะคะก็ไม่รู้จะขอบคุณอย่างไรดีนะคะก็ขอกราบขอบพระคุณทุกภาคส่วนนะคะที่ได้ เมตตากับลูกๆที่นี่ในวันนี้และวันต่อไปพวกเราจะเป็นผู้ที่โชคดีนะคะจะเป็นทรัพยากรที่ทรงคุณค่าของอำเภอโพชัยและของประเทศชาติก็ขอกราบขอบพระคุณด้วยความรักด้วยความเคารพด้วยความซึ้งใจและที่สำคัญนะคะลูกๆจะเห็นว่า ท่านที่บอพิษนะคะนักสื่อข่าวนะคะนอกจากท่านจะมาช่วยประชาสัมพันธ์โครงการดีๆข่าวดีๆแบบอย่างดีๆของโรงเรียนเราแล้วนะคะท่านยังปวารณาด้วยว่าท่านยินดีที่จะมาสอนลูกๆของแม่ในการตัดต่อทำข่าวทำสื่อทำการเรียนการสอนในเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีด้านนี้ด้วยนะคะก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆภาคส่วนมาณโอกาสนี้ด้วยขอกราบขอบพระคุณอย่างที่สุดค่ะท่าน ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งด้วยลูกแม่
ผอ.นะครับนำมานะครับให้โรงเรียนนะครับซึ่งเป็นหน้าที่นะครับที่ต้องดูแลเยาวชนคือกันนะครับทางผู้กำกับเองนะครับก็มีหน้าที่จะคอยดูแลสอดส่องต่อกันนะครับเห็นต่อไปอย่าไปญาติมันเด้อ อยู่ตลาดกับขอขึ้นรถ ได้เสือจักตัวได้ผู้กำกับว่าเด้อ แต่วันเนี่ยถึงได้เห็นก็เผาจักคู่ได้ว่าจะเห็นเนี่ยนะครับถามนายได้นะครับสืบหาได้เดี๋ยวทางเทศบาลที่เขาประกาศว่าเอาขยะไปขายนะครับเพื่อเอามาเป็นกองทุนก็ได้นะครับขยะใดที่มันเป็นอันตรายกับโรคทางสีแดงนะครับทางปลัดกระทรวงที่บอกนะครับขยะเข้ามีจักอย่างนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเข้าก็ติดส่งเจ้าที่นะครับเขามาแจ้งมาชี้ว่าตัวใดที่เอาไปขายได้นะครับ สิ่งที่อยากได้ทราบข่าวนะครับบางอย่างนะครับทาง ครูบาอาจารย์ยังขาดอยู่นะครับว่าจะเป็นที่ด้านเครื่องเสียงเครื่องมือต่างๆนะครับหรือว่าสถานที่นะครับเดี๋ยวเข้าที่บ้านศูนย์ใช่กันนะครับเพื่อว่า ได้ที่เข้า นะครับก็ขอขอบคุณขอบใจนะครับลูกเรื่องทุลานทุกคนนะครับที่อุตส่าห์นั่งฟังนะครับแล้วก็พยายามปฏิบัติตามไปเด้อที่ฝากอนาคตเลยครับท่านรองกับท่านผู้กำกับโรงพักนะครับในการดูแลครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไม่เกินวันจันทร์หน้านะครับ เพราะว่าโครงการโรงเรียนปลอดยาเสพติดได้เข้าดำเนินการที่โรงเรียนเราก็ จนถึงม.6 เมื่อวานนะครับ ที่ได้เข้าพบปะกันนะครับ ต่อไปก็คงจะ เชิญเลยครับเชิญมอบเลยนะครับ การปฏิบัตินะครับของโครงการตอนนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ มอบหมายให้จังหวัดร้อยเอ็ดเรานำร่องสำหรับโครงการนี้นะครับ ทุก ให้ความรู้เรื่องของยาเสพติด จัดกิจกรรม การปฏิบัติเหมือนกับโรงพักเรามาอยู่ที่โรงเรียนทุกคนมีส่วนร่วม
ราชการจะต้องได้รับทิปเพื่อที่เราจะวัดค่าของขยะที่ท่านสร้างนะคะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
วัดระดับเซลล์เลยว่าท่าน
ครับผม ครับ
สร้างขยะเท่าไหร่ขออนุญาตปรบมือนะคะให้กับท่านผู้ใหญ่ทุกท่านวันนี้ด้วยค่ะและปรบมือให้ตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณ
ขอบคุณอย่างสูงยิ่งนะครับอ่ะวันนี้ก็เรียบร้อยเชิญลูกครับแยกย้ายนะครับ เป็นแถวลูกเป็นแถวนะครับเป็นแถวดีๆดูรถเลยนะครับดูว่าเราก็รู้ดีมากวันนี้นะครับขอบใจทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะ ที่นี่โรงเรียนโพชัยชนูปถัมภ์นะคะ ในวันนี้เป็นวันที่ 11 เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2566 ในวันนี้ถือว่าเป็นวันที่โชคดียิ่งของลูกๆนักเรียนโรงเรียนโพชัยชนูปถัมภ์นะคะ มีเหตุการณ์สำคัญนะคะ เป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์ของที่นี่นะคะ ก็คือท่านนายกวิชิตธนสินนะคะ ได้นำทีมงานเข้ามาต่อยอดในเรื่องของการเก็บขยะ จริงๆแล้วปัญหาขยะที่นี่เป็นปัญหาที่เรื้อรังมานานนะคะ เรื้อรังมานาน ในวันนี้หลังจากที่ทำการ MOU เรียบร้อยแล้ว ท่านนายกและท่านเองนะคะ การนำอุปกรณ์การคัดแยกขยะ พร้อมกับมอบนโยบายนะคะ ทางโรงเรียนจะได้ต่อยอดโดยนำสู่การปฏิบัติจริงค่ะท่าน เรามีอุปกรณ์ในการเก็บขยะ เรามีอุปกรณ์ในการคัดแยกขยะ เรามีลูกๆที่เป็นทีมงานที่จะทำการคัดแยกขยะ เรามีความเชื่อว่า อีกในวันข้างหน้านะคะ โรงเรียนโพชัยชนูปถัมภ์จะปลอดขยะ แล้วก็ขยะที่นี่ยังจะเป็นสิ่งที่มีคุณค่าสามารถจำหน่ายเป็นขยะรีไซเคิลได้ด้วย โครงการนี้นะคะ นอกจากจะทำในโรงเรียนแล้ว โรงเรียนจะขออนุญาตต่อยอดออกสู่ชุมชนด้วยนะคะ โดยลูกๆของนักเรียนในวันนี้ จะมีคำกล่าวที่ว่า เก็บเท่าไหร่ก็ไม่หมดถ้าไม่งดทิ้งขยะในวันนี้นะคะเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะคะคนที่ทิ้งขยะก็คือคนที่ยืนอยู่แถวนี้แหละไม่ใช่คนกรุงเทพนะคะในเสริมการคัดแยกขยะการเก็บขยะเหนืออื่นใดจะอยู่ในจิตสำนึกของเด็กเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกไม่ว่าเขาจะอยู่ที่นี่หรือเขาจะออกไปสู่ชุมชนเขาเติบใหญ่เป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าเขาย่อมให้ความสำคัญกับการคัดแยกขยะการดูแลขยะซึ่งขยะนั้น โทษของขยะก็คือเป็นแหล่งของเชื้อโรคนะคะนำโรคร้ายสู่สุขภาวะของพวกเรา นอกจากนี้ไม่มีขยะแล้วนะคะสถานที่สะอาดสะอ้านถูกสุขลักษณะขยะนั้นยังเป็นสิ่งที่มีมูลค่าด้วยนะคะเป็นไม่รู้จะขอบคุณท่านนายกและทีมงานอย่างไรดีนะคะก็คือขยะจะไม่มีแล้วค่ะตรงนี้นะคะก็ จะต่อยอดโดยการทำในโรงเรียนให้สะอาดที่สุดให้เกิดมรรคผลที่สุดแล้วก็ขยายผลสู่ภายนอกโรงเรียนด้วยซึ่งในวันนี้ท่านนายกมานอกจากนำถังขยะอุปกรณ์คัดแยกขยะมาให้เหนืออื่นใดท่านยังได้นำจักรยานนะคะนำจักรยานมาพร้อมกับท่านผู้กำกับนะคะในวันนี้ โรงเรียนรู้สึกซาบซึ้งใจมากจักรยานนี้จะไม่ใช้แค่การเอ็กซเรย์พื้นที่เรื่องของยาใช้เอ็กซเรย์พื้นที่ที่มีขยะด้วยนะคะเป็น มาหนึ่งครั้งได้ครอบจักรวาลต้องขอกราบขอบพระคุณแล้วก็ขอปวารณาว่า จะอบรมบ่มนิสัยของลูกๆที่นี่ให้เห็นความสำคัญและก็ต่อยอดโครงการเพื่อความผาสุกความร่มเย็นของโรงเรียนโพชัยชนุปถัมภ์ให้เป็นโรงเรียนคุณภาพคู่อำเภอโพชัยตามเจตนารมณ์ของท่านและของทุกภาคส่วนค่ะขอขอบพระคุณมากค่ะ ใช่ไหมเราไปนั่งรถไฟฟ้าให้บันทึกภาพสักสองภาพหน่อยสิมาพวกแม่รู้เร็วๆมันไม่ใช่ว่าจะมีมาง่ายๆนะรถแบบนี้
เดี๋ยวจะมี
ไปนั่ง เดี๋ยวเราค่อยมาจัดแจงอีกทีนึง